จะไปนอนแล้วนะ
โอเคครับ
อย่านอนดึกล่ะ
ครับผม
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย มีการบอกฝันดงฝันดีกันด้วยวะ
นิดนึงนิดนึง
คุยคุยกันอยู่เหรอ
ลึกซึ้งกว่านั้น
เฮ้ย เป็นแฟนกันเหรอ
ลึกซึ้งกว่านั้นนิดนึง
เอา เขาเป็นอะไรกันนะ
เอ้ย เป็นพี่น้อง
How it feels to be alone, baby. Oh, I'll make you know, I'll make you know.
เพื่อนมันไม่ได้คบกันแค่วันสองวันนะเว้ย แต่มันคบกันจนวันตาย
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new.
โอเคนะครับ มีงบอยู่ สองร้อย บาทเว็บ ไอ ดี เลยสามารถหารหัสให้คุณได้หรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาสุ่มให้ดูกันเลยนะครับ ผมได้มาเลยแล้วก็ได้มาจริงๆนะครับสำหรับที่เว็บ ไอ ดี เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสุ่มให้ดูกันนะครับว่าได้เป็น ไอ ดี อะไรครับ นี่นะครับได้เป็น ไอ ดี หมวก F นี่ ไอ ดี หมวก F นะครับ ด้านล่างมีรหัสมาหรือเปล่า นี่นะครับด้านล่างก็จะมีรหัส login เฟซนะครับ มีรหัส login เฟซ ไอ ดี เลยประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากสุ่มตามนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
Yo que me lo de todo. Noche contigo mucho mejor, así que muéveme ese culo pa' atrás. Como tú esa chapa vibra, no te me preocupes de nada. Aquí siempre hay para.
Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo.
Vapu, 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 vapu.
ตอบก็ช้า ตอบช้ามาก ไม่รักแล้ว
Gummy, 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 nola. Gummy, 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 nola. Bading, badoli, fiesta, banding, badoli, fiesta, breding, badoli, fiesta, fiesta, pop.
Te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo.
Vapo, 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 vapo.
พวกผู้หญิงอะ จะเข้าแก๊งนักเลงอะ ผมไม่รับอะ มาเป็นแฟนผมไหม
สวัสดีครับพี่ ผมขอรหัสหน่อยครับพี่ ผมไม่มี
อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม มากส้มโอ มากยมมากมี นอกจากนี้ก็มากกอกมากขาม เป็นทุกยามมากเฟืองมากเผาบ้านเจ้าเจ้าก็ลามุดลำใหญ่หน่วยไส้ไส้ก็มากพางมากงวง อยู่เรียบควงกับแมนต้น ตูดปูก็มากเดือแขมคอง มีมากจองมากจับมากกล้วยเม็ดอวยสวยก็เข้าโพดซาลีไล่อีลี่ก็เต็มส่วนเต็ม หน่วยใหญ่ใหญ่ก็แมนมากแตงหลาย
ฉันกำลังไป
บีกลับมาแล้วนะ
โอ้โอ้บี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 ไปไหนมาเนี่ย
บ้านแม่ไง
โทรไปตั้งสี่สิบห้าสายทำไมไม่รับเล่า
ก็แบตมันหมดไง
ที่นั่นไม่มีที่ชาร์จเลยเหรอ
พวกเขามีแต่ Android
อ๋อโอเคดีแล้วนะที่ไม่เป็นอะไรไปนะอ๋อต้องบอกเขาก่อน
พระเจ้า บอกใคร
คือคือว่าตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์หกลำกำลังบินหาตัวบีอยู่นะ
ฮะ อะไรนะ
บีก็เขากลัวเขานึกว่าบีตายไปแล้วด้วยซ้ำ
แล้วทำไมไม่รออยู่เฉยๆ
งั้นคราวหลังก็ชาร์จแบตสิเว้ยบี
ให้ตายสิ
Слава, что ты сделал?
Гуччи, Луи, Прада, все, что, сучка, надо, надо. Все текут от марок, тачек, пачек, бабок, бабок. Похуй сколько стоит, главное, что скажут. Эта сука хочет денег, много денег не бывает. Моя жизнь, держись, твоя жизнь, Париж. Слушай это все, помни это движ, помни это движ. Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
First blood.
ไม่รู้สึก มดกัด แมงป่องต่อย แมงป่องสองตัว ตะขาบห้าตัว
I make your speakers bang. I make your speakers bang.
Never let you go, never let me down. तुम आओ मेरे पास, रह जाओ मेरे साथ, ये मौसम छे।
ใครที่บอก Free Fire ไม่มีประตูดูนี่นะ ไม่ได้แอ้มกูหรอกบักปอบ มาเปิดประตูกัน
อยู่นี่ไง
รู้ไว้ใครที่ชอบว่า Free Fire ไม่มีประตู ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกคนตามไปดูคลิปนี้ของผมหน่อยครับ